ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้โปรแกรม OBS เบื้องต้นนะครับ เพื่อบันทึกวิดีโอสื่อการสอน เป็นโปรแกรม Open Source ที่ดีที่สุดตอนนี้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Seemim Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนใช้โปรแกรมการบันทึกวิดีโอสื่อการสอนนะครับ โดยโปรแกรม OBS นะครับ ซึ่งเป็น Open Source เป็นโปรแกรมที่ฟรี ถูกลิขสิทธิ์และไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่การดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ การติดตั้งโปรแกรม การเพิ่มรูปนะครับ เข้าไปในคลิปนะครับ การเพิ่มวิดีโอเริ่มคลิปนะครับ การเพิ่มไมโครโฟน การเลือกหน้าจอกรณีที่มี 2 จอ แล้วก็การเพิ่มวิดีโอตอนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มรูปให้ดูนะครับ รูปมันก็ขึ้นมาเป็นรูปตัว Seemim หรือว่าตัวไอคอนของเรานะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนทั้งหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันด้วยการดาวน์โหลดโปรแกรมตัว OBS นะครับ ก่อนอื่นเราสามารถที่จะ search ได้นะครับ ก็ดาวน์โหลด search คำว่าดาวน์โหลดก็ได้นะครับ OBS นะครับ OBS ก็เป็นโปรแกรมที่จะเป็น Open Source นะครับสำหรับการที่จะอัดคลิปวิดีโอนะครับ โดยเฉพาะคนที่จะทำ YouTube นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเลือกแพลตฟอร์มได้นะครับ ในกรณีนี้ผมจะสอนวิธีการลงบนตัว Windows นะครับ เราก็คลิกนะครับ การดาวน์โหลด Installer ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ตัวโปรแกรมก็จะดาวน์โหลด OBS ขึ้นมานะครับ โปรแกรมก็มีอยู่ประมาณ 85 เมกะไบต์นะครับ ซึ่งถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วก็จะดาวน์โหลดแป๊บเดียวนะครับ ครับ จากนั้นเราก็จะคลิกโปรแกรมเพื่อที่จะลงโปรแกรมนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมมีโปรแกรมอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะทำได้แค่บางช่วงบางตอนนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ กด yes นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ Welcome to OBS Studio Setup นะครับ กด next นะครับ ตรงนี้บอกว่ามันมีอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็กด next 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 จนลงสำเร็จนะครับ จากนั้นเรามา search โปรแกรมตัว OBS นะครับ โดยเข้าไปที่ตัวแว่นขยายนะครับ แล้วก็ พิมพ์คำว่า OBS นะครับ ซึ่งจริงๆผมได้เปิดไว้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ search ตัวแว่นขยายหรือว่าตรงนี้นะครับ เปิดโปรแกรมตัว OBS ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโปรแกรม OBS นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ จอมันอาจจะดูงงๆซ้อนๆกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอ เรียกว่าปิดหน้าจอไปก่อนนะครับ อันนี้จะดูยากนิดนึงนะครับ Enable Preview ไปก่อนนะครับ เพื่อทำการให้สอนได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ ก็ตัวเนื้อหาของเราเนี่ยจะเริ่มจากการเพิ่มตัว Image ที่เป็นไอคอนด้านขวานะครับ ตรงนี้ก็ไม่ยากนะครับ กดตัวบวกนะครับ เราก็เลือก Image ตรงนี้นะครับ พอเลือกปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราสามารถเลือก Image ที่เราต้องการได้นะครับ โดย Image ตรงนี้ผมจะสร้างเป็นตัว PNG ซึ่งเป็นตัวไอคอนที่หมุนๆนะครับ ตรงนี้ผมก็สามารถสร้างได้จากตัวเว็บ หรือว่าจ้างจากตัวเว็บที่จะสร้างไฟล์ที่หมุนๆได้นะครับ ซึ่งตัวแต่เนื่องจากว่าตัวไฟล์นี้ไม่หมุนนะครับ ก็จะโชว์เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็น PNG ไฟล์รูปภาพธรรมดาจะขึ้นด้านขวาอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ ในส่วนที่2นะครับ เราจะเลือกตัว Audio Input Capture นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนที่จะใส่เสียงเข้าไปนะครับ เราสามารถกดบวกนะครับ เลือก Audio Input Capture นะครับ เป็นไมโครโฟนของเรานะครับ ที่จะใส่เข้าไป ซึ่งหลังจากเรา add ไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเลือกได้ตรงนี้นะครับ ว่าตัวไมโครโฟนของเราเนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมก็ต่อตัว Jabra นะครับ ผมก็จะเลือกในส่วนของ Jabra ตรงนี้นะครับ กดโอเคนะครับ แต่เนื่องจากว่าเครื่องผมเนี่ยมี 2 สกรีนนะครับ เราสามารถเลือกตัว Display Capture ตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะดูซ้อนๆกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าตัว Display Capture ตรงนี้เพื่อเลือก Display ตรงนี้นะครับ ว่าเป็นจอที่ 1 หรือจอที่ 2 นะครับ ในกรณีนี้ผมสามารถที่จะ Capture ตัววิดีโอในจอที่ 2 นะครับ ผมก็เลือกเป็น Display 2 นะครับ กดโอเคตรงนี้นะครับ ครับ เราก็สามารถที่จะ add วิดีโอต้นคลิปนะครับ ในกรณีผมก็จะ add เป็นตัวต้นคลิปเนี่ยเป็นเบอร์ 1 นะครับ ส่วนตัว Start วิดีโอเนี่ยคือเป็นวิดีโอที่หลังจากที่เราพูด intro เข้าไปแล้วเราอาจจะมีตัวคล้ายๆกับตัวโฆษณาต้นรายการนะครับ เราก็สามารถที่จะ add ตัวส่วนที่เป็นวิดีโอได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมหาให้ดูนะครับ ตัว add ตัว Media Source ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกเป็นSetting นะครับ ตรงนี้อาจจะไม่ถูกนะครับ น่าจะต้องเป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอตรงนี้นะครับ Video Capture Device นะครับ กดโอเคนะครับ โอ้ ตัวนี้อาจจะไม่ถูกนะครับ ตัวนี้คือเป็นตัว Video Capture Device ตัวนี้เดี๋ยวผมเอาออกนะครับ Delete ถ้าเกิดว่าใส่ผิดก็สามารถที่จะคลิกขวานะครับ แล้วก็กด remove ได้นะครับ ครับ ตรงนี้ต้องเป็นตัวที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ Media Source นะครับ แล้วเราก็เลือก New Source ที่เป็นตัววิดีโอนะครับ พิมพ์คำว่าวิดีโอ intro นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เป็น intro เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราอยากจะให้มันหมุนวนนะครับ ก็สามารถที่ติ๊กตรงที่ loop นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมจะให้เปิดครั้งเดียวเพื่อที่จะเริ่มคลิปตอนบันทึกตัวในจังหวะที่สอนเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ได้เรื่อง loop นะครับ แค่เบาแล้วก็เลือกไฟล์วิดีโอนะครับ ครับผมพอเลือกไฟล์วิดีโอที่เป็น MP3 ปุ๊บเนี่ยเราก็กดโอเคตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้ผมขอ cancel ไปนะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับวิดีโอที่ผมเลือก browse เข้าไปนะครับ ก็จะมีวิดีโอที่เป็น intro อยู่ผมก็เลือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ในลำดับการเรียงเนี่ยมันจะเรียงจากบนลงล่างนะครับ ซ้อนเป็น layer นะครับ ถ้าเป็นลักษณะของวิดีโอรูปภาพเนี่ยมันก็จะซ้อนจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเลือกตัววิดีโออยู่ข้างบนเนี่ยตัวรูปภาพที่เราโชว์ด้านขวาเนี่ยก็จะไม่มีโชว์อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกตัว Image เนี่ยอยู่ข้างบนสุดเนี่ยตัววิดีโอเนี่ยก็จะมีตัว Image ที่เราต้องการอย่างตัวรูปตัวนี้เนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ add ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยผมคลิกขวาแล้วก็ enable preview นะครับ เนื่องจากว่ามันซ้อนกันเยอะผมก็เลยปิดไปนะครับ สามารถคลิกขวาแล้วก็ disable ได้นะครับ ในส่วนของ preview คลิกขวาแล้วก็คลิกตรงนี้ครับเพื่อ disable แต่ถ้าจะ enable เนี่ยโดยปกติแล้วเวลาอัดเนี่ยก็จะเลือก enable ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นว่าภาพในการที่เราจะอัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่าลืมนะครับ ข้างบนลงข้างล่างนะครับ มันจะซ้อนเป็น layer คือวิดีโอบนสุดเนี่ยถ้าเรากดตัวนี้เนี่ยเพื่อบันทึกเนี่ยมันก็จะอยู่ข้างบนสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีภาพอยู่ด้านล่างเนี่ยแสดงว่าถ้าเราเปิด2อย่างนี้พร้อมกันเนี่ยตัวภาพเนี่ยก็อาจจะไม่ขึ้นนะครับ ครับแต่เนื่องจากว่าวิดีโอเนี่ยเราเปิดครั้งเดียวแล้วมันหยุดไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นตัวคลิปของผมนะครับ ไม่ได้โชว์ในส่วนวิดีโอที่ยังค้างอยู่เพราะมันเปิดปุ๊บมันปิดเลยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะกดตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ start record เป็นไฟล์วิดีโอ .mp3 นะครับ เมื่อเรา record เสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะกด stop ได้นะครับ ซึ่งถ้าเรา stream ไปที่ YouTube Facebook เนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนกันอีกทีนะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับ แต่ตอนนี้เราเพื่อที่จะบันทึกเป็นวิดีโอได้ก่อน แล้วเราค่อยอัปโหลดตัววิดีโอ หรือว่าอาจจะเอาไปตัดต่อไปแก้ไขนะครับ เพื่อที่จะอัปโหลดขึ้น YouTube หรือ Facebook ต่อไปนะครับ ในส่วนตัว Start Streaming เนี่ยคือการ stream แบบไลฟ์ไปเลยนะครับ คือ stream ปุ๊บเนี่ย ขึ้นไปที่ Facebook หรือ YouTube เลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ต้องการความแรงของเครื่องนิดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็น่าจะสอนอย่างเพียงพอแล้วนะครับ ก็ถ้าใครกดไลค์หรือต้องการที่จะให้เราทำคลิปอะไรที่เป็นประโยชน์กับ ทางผู้ชมนะครับ ในเกี่ยวข้องกับเรื่องของ IT มือถือหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ อันนี้ยินดีเลยนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้ตัวคลิปตัวนี้ได้นะครับ หากใครชอบเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ก็วันนี้ทีมงานซีมิมแบบบ้านๆนะครับ IT แบบบ้านๆก็ขอจบเพียงเท่านี้ราตรีสวัสดิ์นะครับ